สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับตุ๊กติ๊กกินแซ่บกับคือเก่าละค่ะเมนูส้มตำนะคะก็จะมีมะระหวานผักบุ้งแล้วก็ผักชะอมของเฮานะคะมีส้มเนื้อแล้วก็ ไข่ลูกเพื่อน ไข่เป็ดจ้างหังไปเลยจ้า อืม แซ่บๆนัวๆ ตำใส่ส้มผักด้วยเพื่อน อืม อืม ไก่ขาวมันก็จะแข็งๆนิดนึงเพื่อน อืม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  ชะอม อืม ดูนะ มันได้กลิ่น กลิ่นปลาร้าเพื่อน อืม อืมอืมอืม อืม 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 อืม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  มันได้กลิ่นปลาร้าเพื่อน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม ต้องกินไข่ก่อนเพื่อน อืม เหลืองๆ อืม <laughs> อืม ไข่ขาวมันจะแข็งๆนิดนึงเพื่อน อืม อืม สมนะ คำใหญ่ๆ อืม ได้กลิ่นปลาร้า อืม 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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> ฝูงยินตำจ้า กินไปพัดไปขอประทานอภัยด้วยเพื่อนเด้อมื้อนี้คือ มาหลายกันเถอะเนาะเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงจ๋าทำไมมาเยอะกันจังเลยโอ้โหตอนพริก โพดกระโพดกระโพดแมงวันเพื่อนเอ้ย อืม อืม มันมาแล้วมันนี่แล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าว อืมอืม อืม <laughs> อืม อืมน้ำนัว สองมือ คุณอ่ะ อืม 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 <coughs> จ๋าจีบแล้ววัน <laughs> เมนูนี้ภาษาหาพรเลยเด้อ ไก่จ้างห้างเนี่ย อืม อืม พูดเลยเพื่อน อืม อืม โอ้โหเพื่อน ขอโทษขอโทษโอ้ยขอประทานอภัยเลยโพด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 มาแต่ทางไหนเด้อเนี่ย อืมอืม ก็จะขอพาลาจากในคลิปนี้กันเด้อค่ะขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆช่องหนึ่งของตุ๊กติ๊กกินแซ่บในเด้อเพื่อนเด้อโอ้ยบ่ไหว ฝูงบินตำ เพิ่นมาแล้ว ต้องหลีกทางให้เพิ่นก่อนเด้อเพื่อนเด้อ บ๊ายบาย